สวัสดียามเช้าทุกท่านครับ พระอาทิตย์วันนี้ ร้อนแรงนะครับดูแสงจากพระอาทิตย์ครับผม สู้กันไปครับชีวิตครับ สภาพแวดล้อมหน้าฟาร์มนะครับวันนี้ครับ นิ่งสงบ เงียบสงบครับพี่น้อง แต่ สะระแหน่ผมรู้สึกจะงามผิดหูผิดตา อันนี้ที่ตัดยอดนะท่านนะตัดยอดก้อนปลูกอันนี้ไม่ได้ตัดยอด โอ้โหงามมากอันนี้ดั้งเดิม เอาละเอาชนะสะระแหน่ได้แล้ว พีนัทบัตเตอร์ครับผม เบี้ยบักเขียก็งามขนาดที่ปลูกทันบาดหลายครับ มาเกิดต้นนี้เศร้าๆเดี๋ยวต้องไปเอาน้ำหมักมาลดซะแล้ว เศร้าๆนิดนึงเนาะเดี๋ยวลดด้วยน้ำหมักนะครับจะได้สดชื่น ขอบพระคุณครับ